แล้วก็อันดับที่ 5 Asset Vault อัปเดต ประมาณนี้ 5 เรื่องนี้ ประมาณ 5 เรื่องนี้ ไม่ต้องตกใจ ใจเย็นๆ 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 อะไรที่มันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงสร้างมันก็จะพูดบ่อยหน่อยนะ แต่ถ้าอะไรที่มันยังอย่าเพิ่งยังไม่ถึงจะยังไม่พูดนะครับไม่เราอยู่ในจุดที่ไม่ให้ความหวังกันละเราอยู่ในจุดที่อัปเดตกัน วันนี้เราเป็นเจ้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ พวกโค้กซีโร่อร่อยมาก สดชื่น อ่ะเหลือเวลาอีก 5 นาทีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันนิดนึง เดี๋ยวรอคนเยอะกว่านี้นิดนึง หรือว่าเดี๋ยวสื่อสารไปก่อนแล้วกันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายๆ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องของราคา V2 และ V4 ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับราคา V2 และ V4 เป็นอย่างไรนะครับผม อ่ะมา ราคา V2 และ V4 อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ V2 แล้วเป็นในส่วนของ V4 เดี๋ยวเรามาดู ACT กันนิดนึง ก่อนที่เราจะไปตีบอสในอีก 4 นาทีข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีบอสกับทางฝั่งของGB Station นะครับทุกคน ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสรุปสั้นๆทุกคนเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง อรุณสวัสดิ์ครับพี่ชาตรีครับ วันนี้นะฮะพี่ชาตรีไม่ยอมหลับยอมนอนนะฮะบ่ายโมงกว่านะครับผมดูใบไม่บ่ายโมงกว่าประเทศไทยพี่ชาตรียังอยู่เลยนะครับ พี่ชาตรีพักผ่อนบ้างนะครับ เป็นห่วงจริงนะฮะ
ที่พี่ๆทุก
นะครับโดยเฉพาะปุ้มนะ
ท่าน กระหน่ำกันทุกคนครับผม
สงสารไงดีนะฮะอ่ะนะ ACT ตอนนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันหน่อยซิใน 4 เดือนที่ผ่านมามีโอเคนี้ต่อนี่ อันนี้เป็น V2 ตอนนี้ V2 อยู่ที่ 0.005311 005311 เอาแค่นี้ก่อนนะ 005311 อีกฝั่งหนึ่งไหนทำไมน้องไม่ออกมาลูกเจอละ คือ V4 V4 อยู่ที่ 0.05671 ตอนเนี้ยสัดส่วนของ V2 และ V4 เนี่ยความห่างของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000% โดยเฉลี่ย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน อันนี้คือราคาความห่างของ V2 และ V4 สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก 1 condition ที่มีโอกาสเป็นไปได้นะ 1 มีการบางคนเนี่ยไม่ได้ขนส้มแล้วไม่รู้เนี่ยมีการคัด V2 ออกไปนี่คือเหตุการณ์ที่ 1 อย่างที่ 2 คือมีการที่ซื้อหรือขายบางส่วน มาทำการ stake เพื่อเอา V2 เข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือคัดกับการที่ swap เพื่อที่จะเอามา swap to stake แบบนี้ก็มีอันแจ้งไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอยากจะไว้ก่อนว่าสัดส่วนของการความต่างเนี่ยความห่างชั้นระหว่าง V2 กับ V2 กับ V4 เนี่ยอยู่ที่ 1,000% ณ ตอนนี้นะ 1,000% คือ 0 1 ตัว แล้วก็เศษๆผมไม่ได้นับ เอาตีซะว่า 1,000% แจ้งทุกคนไว้เพื่อทราบก่อนนะตอนนี้ วันนี้เราจะไปสรุปเร็วกันพอสมควร แล้วก็ไม่ได้ยืดเวลามากเท่าไหร่นัก งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวตีบอสกับทางฝั่ง GB Station ห้องส่งกันครับ อ่ะทุกคนมาอ่ะเดี๋ยวไปกับ PJ โยรินนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อ เอาบอสขั้นนิดนึงก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีพี่โยรินด้วยครับ
มาเดี๋ยวมาตีเอเจนต์ดีว่าพร้อมกันครับ มีเวลานับถอยหลัง 20 วินาทีสุดท้ายครับ
เสียงดังฟังชัดไหมครับพี่ชาตรีครับ
ชัดเจนครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณคำตอบที่ตอบแขนนะครับ นึกว่าจะไม่มี